สวัสดีครับ พบกับผม Flook Review นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับ ห้า ปืนพกที่นิยมที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ชื่อก็บอกว่าปืนพกนะครับ ก็แน่นอนก็สามารถพกพาได้สะดวกสบายมากกว่าปืนยาวนะครับ จริงๆผมก็ได้ทำการจัดอันดับ ห้า อันดับของปืนพกที่ดีที่สุด แต่ว่ามันก็ นานไปแล้วนะครับ มันหลายปีน่าจะเกิน ห้า ปีได้แล้วมั้งนะครับ วันนี้มาลองอัปเดตกันนะครับ ว่ามันจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ หรือมันจะใกล้เคียงกับปีเก่านะครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยยิ่งนานไปมันก็ยังแบบได้รับความนิยมอยู่นะครับ โอเค จะมีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมมาอันดับที่ ห้า กันก่อนนะครับ เป็นปืน Beretta เก้าสิบสอง เอฟ เอส นะครับผม ก็เป็นประเภทแบบปืนพกกึ่งอัตโนมัตินะครับ ขนาดกระสุนนะครับก็คือ เก้า มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า เก้า มม นะครับผม ความจุของแมกกาซีนตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ สิบห้าบวกหนึ่งนะครับ ระบบปฏิบัติการ Double Action Single Action นะครับ ก็คือ ลักษณะของ Double Action จะเหมือนกับปืนลูกโม่นะครับ ซึ่งเราสามารถเหนี่ยวไกได้เลยนะครับ วัสดุนะครับก็คืออลูมิเนียมแล้วก็เหล็ก ประเทศผู้ผลิตนะครับก็เป็นประเทศอิตาลีนะครับผม คุณสมบัติของตัวนี้นะครับก็คือจุดเด่นนะครับ ประจำการอยู่ที่กองทัพสหรัฐนะครับ มีระบบ safety แบบ decocker นะครับ แล้วก็มีความแม่นยำสูง เป็นปืนที่ได้รับฉายาเป็นปืนพระเอกนะครับ และหลายคนจะเคยเห็นนะครับในหนังต่อสู้แอคชั่นกันนะครับ ก็จะเป็น Beretta ซะส่วนใหญ่นะครับที่พระเอกจะนิยมใช้งาน แต่ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึงก็คือด้ามค่อนข้างใหญ่ แต่บรรจุกระสุนได้เยอะดีนะ สิบห้าบวกหนึ่งเลยนะครับผม
شفیع بھائی دا ستاسو تماچا به ټیسټ فایر کوو.
อันดับที่ ห้า ผ่านไปนะครับ มาดูอันดับที่ สี่ กันบ้างนะครับผม เป็นปืนเหล็กนะครับ CZ เจ็ดสิบห้า Compact นะครับผม ก็เป็นประเภทปืนพกกึ่งอัตโนมัตินะครับ ปืนแมกกาซีนนะฮะ แล้วก็ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตรนะครับ ความจุของแมกกาซีนเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่บวกหนึ่งนะครับ ในรังเพลิงนะครับ ระบบปฏิบัติการก็คือ Double Action แล้วก็ Single Action วัสดุก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้หนักมากนะครับ จริงๆก็เคยสัมผัสตัวจริงที่สนามยิงปืน แต่ว่า มันเป็นเหล็กล้วนนะครับ หนักแน่นจริงๆนะครับ ประเทศผู้ผลิตนะครับก็คือสาธารณรัฐเช็กนะครับ คือปืนตัวนี้นะครับเป็นปืนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอ่า Browning High Power นะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะก็จะเป็นปืนเก่ากว่านะครับ มีด้ามจับที่กระชับแล้วก็น้ำหนักที่ช่วยลดแรง recoil มันเป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ น้ำหนักก็เยอะ เวลายิงจะสามารถคุมปืนได้ง่ายกว่าปืนโครงโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ ไม่ว่าจะไทยหรือว่าระดับต่างชาติระดับโลกเนี่ยก็เป็นปืนที่ติดอันดับนะครับ เพราะว่าความทนทานนี่เรียกได้ว่าแบบทนทานมากๆนะครับ ดูอันดับที่สามนะครับผมเป็นปืน Sig Sauer P สามหกห้า นะครับปืนตัวนี้นะครับน้ำหนักเบามากแล้วก็เล็กพกพาง่ายจริงๆนะครับตัวนี้ใช้กระสุนขนาด เก้า มม นะครับความจุของแมกกาซีนเนี่ยบรรจุได้ สิบบวกหนึ่ง นะครับแล้วก็สามารถต่อแม็กเนี่ยได้จนถึง สิบห้าบวกหนึ่ง เลยนะครับวัสดุก็คือโพลิเมอร์แล้วก็เหล็กสแตนเลสประเทศผู้ผลิตก็คือสหรัฐอเมริกานะครับจุดเด่นต่อมาก็คือความแม่นยำนะครับแม่นยำมากๆนะครับถึงแม้จะมีลำกล้องที่สั้นเล็กนะครับแต่ใช้กระสุนขนาด เก้า มม นะครับก็ได้รับความนิยมนะครับจากผู้ที่ชอบปืนไซส์เล็กสำหรับการพกซ่อนนะครับ อันดับที่สองนะครับ Glock สิบเก้า นะครับเป็นปืน Compact ก็เป็นประเภทปืนพกกึ่งอัตโนมัตินะครับขนาดกระสุนก็ เก้า มม นะฮะความจุของแมกกาซีนเนี่ยก็คือ สิบห้าบวกหนึ่ง ในรังเพลิงนะครับสามารถขยายแมกกาซีนนะครับหรือว่าเปลี่ยนแมกกาซีนที่ยาวขึ้นนะครับก็ได้ สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็แม็กยาวสุด สามสิบสาม นัดนะครับวัสดุนะครับก็เป็นโพลิเมอร์แล้วก็เหล็กนะครับผมประเทศผู้ผลิตนะครับก็คือออสเตรียนะครับออสเตรียไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับ จริงๆตอนแรกผมก็มีความสับสนนิดนึงนะผมคิดว่าปืนออสเตรเลียแต่จริงๆไม่ใช่ออสเตรียนะครับคุณสมบัติเด่นๆนะครับก็คือปืน compact ก็จะมีขนาดที่เล็กลงมาให้ในเรื่องของการพกพาได้ง่ายนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับเพราะว่าเป็นโครงโพลิเมอร์นะฮะมีความแม่นยำสูงเช่นกันนะครับเป็นที่นิยมนะครับในหมู่ตำรวจแล้วก็ ประชาชนทั่วไปนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะต้องรู้จักกันบ้างแหละนะครับช่วงแรกๆเหมือนเคยได้ยินเขาบอกว่า เป็นปืนดีไซน์ที่ค่อนข้างโหลยถ้วยไม่สวยนะครับได้ยินมาบ่อยมากแต่หลังๆเนี่ยได้รับความนิยมแบบอันดับต้นๆเลยนะครับมันทนทานแล้วก็อะไหล่มันเยอะนะครับ มาดูอันดับที่หนึ่งของเรานะครับในวันนี้ผมไม่ทายว่าปืนรุ่นอะไรนะครับ หลายๆคนอาจจะทายถูกนะครับ นั่นก็คือปืน Colt เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัตินะครับ ขนาดกระสุนปืนก็จะใหญ่กว่าอันดับที่ผ่านมานะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เก้า มม นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด มม หรือจุดสี่ห้านะครับผม ความจุของแมกกาซีนเนี่ยด้วยขนาดกระสุนที่มันใหญ่เท่านิ้วโป้เลย บรรจุได้น้อย เจ็ดบวกหนึ่ง ในรังเพลิงนะครับ เป็นแบบแมกกาซีนมาตรฐาน วัสดุก็จะเป็นเหล็กนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นอลูมิเนียม สแตนเลสก็แล้วแต่ค่ายผู้ผลิต เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็จะมีหลายแบบสัญชาติที่ผลิตนะครับ แต่ต้นตำรับแล้วก็คือสหรัฐอเมริกา เขาเป็นปืนที่ใช้ในกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือชื่อรุ่นนี่แหละ มีแรงถีบสูงนะครับ แต่ก็มาด้วยความแรงนะครับของลูกกระสุนที่มีขนาดใหญ่ ลูกใหญ่แรงถีบสูง มันก็น่าจะเป็นปกตินะครับผม เรื่องของ safety นะครับ ต้องบอกว่าปืนรุ่นนี้ safety ดีมากๆ ผมเองยังชื่นชอบมากนะครับในรุ่นของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง safety เขาเยอะมากกว่าอันดับที่กล่าวมาอีกนะครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยถึงได้รับความนิยมจนถึงขนาดนี้นะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างกับห้าอันดับที่กล่าวมานะครับ ก็บางทีก็อาจจะเป็นปืนที่มันไม่ได้เป็นปืนใหม่เลยนะครับ เป็นปืนรุ่นเก่าๆตั้งแต่สมัยสงครามโลกด้วยซ้ำนะครับ แต่ทำไมถึงปัจจุบันถึงนิยมกันมาก ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องของระบบที่มันทำมาดีอยู่แล้ว แล้วก็ความแม่นยำที่เสถียรนะครับ จึงไม่ต้องมาพัฒนาอะไรมากมาย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรมาอัปเดตหรือว่ามาจัดอันดับมารีวิวก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ บอกได้เลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ